อมบี อมบี เอาจนได้ เอาจนเหนียว เอาให้เต็มเหนียวนี่ข้างบนเลยครับข้างบนเลย กระปอมบีครับ โอ้หัวทิ่มหัวทิ่มหัวทิ่มก็ตกน้ำตุ่มตาม เอาจนได้ครับ โยกแค่ไหนก็เอา กระปอมบีครับผม โอ้ยหลายนับเป็นหนึ่งครับกระปอมบีที่เหลือตรงนี้ ขนาด 8 กรัมครับผม ตัวเบ็ด 2O สีดำครับวันนี้เลือกใช้เป็นสีดำก็คือ หมายมันเป็นหมายแบบคลองลอกน้ำยังไม่ค่อยใสเท่าไหร่หมายเนี้ย วันก่อนนะกัดหลายตัว นี่ใช้กระปอมบีดูบ้างครับ โอเคครับผมฝากผลงานด้วยเหยื่อตัวใหม่จากค่ายจับครับผมกระปอมบีมีดีกว่าที่คิดกับผมเอก คนบ้าเบ็ดหรือเอกกระเท่าหลก สุดยอดครับผมกระปอมบี